สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ของคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีมะโรงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาปรากฏไพ่ราชาเหรียญสี่ไม้ ไพ่แห่งความยุติธรรมหนึ่งถ้วย ไพ่เดอะฟูลสี่เหรียญ ไพ่พระสังฆราชหกถ้วย สี่ถ้วย และก็หนึ่งไม้นะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาของเขาปรากฏไพ่ราชาเหรียญนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ จะมีคนเข้ามาสนับสนุนนะคะ ทำให้มีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ หรือคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีมะโรงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้รับแรงสนับสนุนหรือมีผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งออกผิวขาวๆหน่อยนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีหัวในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ หรือมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือมีชื่อเสียง รวมถึงมีเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดปีมะโรงแล้วนะคะ ทำให้มีเรื่องของโอกาสเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้านะคะ ที่ดีมากๆซึ่งจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย สี่ไม้นะคะ เป็นสิ่งที่เข้ามากระทบกับพื้นดวงชะตาของเขานะคะ ธุรกิจการงานค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ มีการขยับขยายสำนักงาน บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ทำให้มีเรื่องของโอกาสนะคะ ที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือธุรกิจที่ทำด้วย ในตำแหน่งที่สามนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ แก้ไขปัญหาหรือช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานหรือกฎหมายนะคะ หรือเข้ามาสร้างในเรื่องของผลประโยชน์ที่ดีๆนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ทำให้มีเรื่องของความสดใสเกิดขึ้นในตำแหน่งที่สามด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ในตำแหน่งที่สี่นะคะ ธุรกิจการงานนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการบริการนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ก็จะนำในเรื่องของข่าวดีหรือธุรกิจการงานมาให้นะคะ หรือนำในเรื่องของความสุขมาให้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะคะ หรือสามีภรรยานะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะ หรือมีเรื่องของการกำเนิดทารกนะคะ หรือนะคะ คนที่อาจจะมี อาจจะไม่มีเรื่องของการกำเนิดทารกนะ ก็จะมี ของขวัญนะคะ หรือของรางวัลบางอย่างนะคะ แทนใจนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วย คือเป็นช่วงแห่งความสุขเลยนะคะ เป็นช่วงแห่งความสดใสอ่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีมะโรงด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่ห้านะคะ ไพ่ The Fool ปรากฏขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ธุรกิจที่เป็นอิสระนะ หรือการเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นลูกจ้างนะคะ เกิดขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะ คือการผันตัวนะคะ มาเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสนะ รวมถึงมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยแหละนะคะ หรือเรื่องของการเสี่ยงลงทุนบางอย่างก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงด้วยนะคะ ฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่บ่งบอกว่าคุณจะมีอิสระ คุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งท้าทายนะ ทำให้คนที่เกิดปีมะโรงก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความสุขหรือความสดใสนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ หรืออาจจะมีข่าวมาจากทางไกลนะคะ หรือมีคนมาเยือนด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วย ในตำแหน่งที่หกนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งอนาคตปรากฏไพ่สี่เหรียญนะคะ คือจะมีความคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแน่นอนแหละนะคะ ซึ่งมันจะมีเรื่องของการวางแผนการลงทุนเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงนะ และจะสร้างในเรื่องของข่าวดีหรือความมั่นคงนะคะ ให้กับตัวเขาเองในอนาคตด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหาและควรที่จะแก้ไขนะคะ ปรากฏไพ่พระสังฆราช คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ควรที่จะหมั่นสวดมนต์นะคะ แล้วก็เข้าวัดทำบุญให้กับตัวเองมากๆด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ให้เยอะๆด้วยนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ หรือเรื่องของการเงินที่มันติดๆขัดๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นนะ ต้องรู้จักบริจาคทานนะคะ แล้วก็ต้องรู้จัก ทำนะคะ ในสิ่งที่เป็นเรื่องของบุญกุศลให้กับตัวเองด้วยนะคะ หรือที่บ้านนะคะ หรือที่ร้านนะคะ ก็ควรที่จะตรวจสอบดูปัดฝุ่นทำความสะอาดหิ้งพระเลยนะคะ ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ควรที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมีความสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะ พอไพ่พระสังฆราชปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่เป็นปัญหานะคะ อาจจะมีเรื่องของการไม่ค่อยทำบุญหรือเปล่านะคะ หนึ่งและสองนะคะ อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่ง ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่ามีความห่างเหินกับผู้ใหญ่ด้วย ฉะนั้นก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆนะคะ จะทำให้ชีวิตของการงานของคุณที่มันค่อนข้างที่จะติดขัดนะหรือไม่มีความราบรื่นนะมันอาจจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นด้วยนะคะ กับคนที่เกิดปีมะโรงนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ ไพ่พระสังฆราชยังต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ด้วยนะ คือเรียนรู้ในเรื่องของการงานนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจที่เราจะลงทุนทำด้วยเลยนะคะ จะได้มีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ กับตัวของคนที่เกิดปีมะโรงด้วยนะ ในตำแหน่งที่แปดนะคะ ปรากฏไพ่หกถ้วยคือความสุขนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ยังหมายถึงว่าอาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือการรวมญาตินะคะ หรือผู้ใหญ่เก่าๆนะคะ ก็อาจจะกลับมาด้วย หรือได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วย ก็จะมาสร้างความสุขให้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของขวัญบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงด้วยนะคะ เขาก็จะมีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งที่เก้านะคะ ปรากฏไพ่สี่ถ้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจบ้างนะ เกี่ยวกับเรื่องของงานการเงินความรักแหละนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้คิดว่าปัญหาทุกอย่างก็น่าที่จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งสุดท้ายคือไพ่ใบที่สิบ ปรากฏไพ่หนึ่งไม้นะ คุณจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของงานใหม่ๆ หรือมีคนนำข่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือธุรกิจมาให้ ซึ่งมันสร้างโอกาสหรือข่าวดีนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีมะโรงแน่นอน ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงแหละนะคะ ถ้าเรามองนะคะในในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกของเขาแล้วนะคะ ตำแหน่งที่แปดนะคะ คือตำแหน่งอิทธิพลนะคะ ก็น่าที่จะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นนะคะ ด้วยนะคะ ในตำแหน่งไพ่อดีตนะคะ ปรากฏไพ่ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Fool เขามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะ หรือมีเรื่องของอ่า ธุรกิจการงานที่เน้นในเรื่องของการบริการเลยนะคะ ซึ่งเป็นงานอิสระนะคะ เกิดขึ้นด้วย รวมถึงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มาก่อนหน้านี้ด้วยแหละนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่สร้างในเรื่องของประสบการณ์หรือความสุขให้กับคนที่เกิดปีมะโรงแหละนะคะ ในตำแหน่งปัจจุบันคือช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ปรากฏไพ่ราชาเหรียญนะคะ คือคนที่จะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงินนะ แล้วก็สี่ไม้เห็นไหมคะ คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นแล้วก็หกถ้วยนะคะ ในตำแหน่ง ไพ่ปัจจุบันในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะคะ จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจของคนที่เกิดปีมะโรงนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาแนะนำหรือเข้ามาสนับสนุนทำให้มีผลดีนะคะ หรือมีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วย เขาอาจจะขยับขยายสำนักงานก็ได้ หรือขยับขยายที่อยู่อาศัยนะคะ หรืออาจจะซื้อบ้านเลยนะคะ ซึ่งมีโอกาสดีนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามานะคะ ให้โอกาสดีๆกับคนที่เกิดปีมะโรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานของเขานะ ให้คำแนะนำด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจขนาดย่อมนี่แหละนะคะ แล้วก็มีคนนำข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมาให้ด้วย ฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็น่าที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้แน่นอนสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ของคนที่เกิดปีมะโรงนะ การเงินของเขานะคะ ปรากฏไพ่สี่เหรียญ คือเหรียญที่ปรากฏคือสี่เหรียญนะคะ การเงินนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ แต่ว่าในพื้นดวงของเขามีคนเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงิน คือไพ่ราชาเหรียญนี่แหละนะคะ แต่ตำแหน่งข้างใต้ของเขาคือไพ่ The Fool เห็นไหมคะ คือเขามีค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับบริวารนะ หรือบุตรหลานที่อยู่ในบ้าน หรือบริวารที่อยู่ในบ้านเลยนะคะ มันก็เลยเป็นการเงินที่ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็น่าที่จะมีเรื่องของขวัญรางวัลมีค่าบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงนะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินแหละนะคะ ก็ควรที่จะควบคุมในเรื่องของการเงินนะ เพราะว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะมีเรื่องของความคิดแหละนะคะ คือคือไพ่สี่เหรียญนี่แหละนะคะ คือความคิดที่จะเอาในเรื่องของการเงินมาลงทุนในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ทำให้เรื่องของการเงินกลับเข้ามานะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย ฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ควรที่จะรอบคอบให้มากๆละกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วสามีภรรยาก็เป็นช่วงเดือนที่มีความสุขนะ รวมถึง มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ การได้พบเพื่อนเก่าหรือการรวมญาตินะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีๆนะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ส่วนในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอ่า ไขมันในเลือดสูง น้ำหนักตัว ความดันโลหิตสูงนะคะ จะมีเรื่องของแก๊สในกระเพาะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่า ท้องอืดนะคะ หรือระบบขับถ่ายเลยนะคะ รวมถึงอาการปวดกระดูกเกิดขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากๆ ระบบภายในแล้วนะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ทรวงอกด้วย ต้องตรวจสอบให้ดี อาจจะปวดต้นคอด้วยนะคะ ในช่วงเดือนอมีนาคมนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะ ต้องตรวจสอบต้องดูแลด้วยนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ เป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหานะคะ อาจจะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ฉะนั้นธุรกิจการงานของคุณหรือชีวิตของคุณนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่มีปัญหานะคะ ก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างนะคะจะต้องอยู่นะคะบนความพอดี แล้วก็ต้องพยายามนะคะที่จะ เข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆ แล้วก็อย่าพยายามที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไปจนกาดขาดในเรื่องของความรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของปัญหาขาดระเบียบนะคะ หรือขาดการวางแผนนะคะ ชีวิตมันก็จะ มีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะ คนที่เกิดปีมะโรงเลยนะคะ ถ้าเรามองในเรื่องของการเงินของเขาแล้ว บทสรุปของเขาแล้วนะคะ คือราชินีไม้เห็นไหมคะ การเงินของเขามันไปเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานหมดเลยนะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินแหละนะคะ ก็มีโอกาสเลยนะคะ ที่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้มากๆด้วยแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ เป็นไพ่ชาริออตนะคะการงานค่อนข้างจะเหนื่อยจะหนักไม่ใช่คนที่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ เป็นคนที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ ถึงจะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย ธุรกิจการงานอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็ได้ หรือธุรกิจการงานเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ หรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของทางไกลนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีเกิดขึ้น หรือมีคนนะคะ มาจากทางไกลนะ นำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของงานมาให้ ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีมะโรงก็มีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่พลังนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงคนโสดนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วมีโอกาสพบรักนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยนะ หรือเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการงานของเขานะคะ หรือเข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการทำธุรกิจกับคนที่เกิดปีมะโรงนะนะคะ เขาถึงจะมีเรื่องของความรักนะคะเกิดขึ้นนะคะ คือไพ่พลังจะต้องเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็เข้ามาช่วยเขาได้นะคะ เขาถึงจะทำให้เกิดในเรื่องของความรักหรือมีเรื่องของการศึกษาดูใจกันเกิดขึ้น แต่ถ้าคนที่มีคนรักแล้วหรือสามีภรรยาแล้วนะคะ ไพ่พลังก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ากำลังพยายามนะที่จะประคับประคองให้ในเรื่องของครอบครัวนะคะ มีเรื่องของความสุขหรือความสำเร็จหรือความมั่นคงให้มากที่สุดเลยนะคะ บางคนนะคะเมื่อปรากฏไพ่พลังปรากฏขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่เขาว่ามักเป็นไพ่ โสดนะ ไพ่สำหรับคนโสดนะคะ เพราะผู้หญิงเก่งไงคะ พอเป็นผู้หญิงเก่งมักจะหาในเรื่องของความรักยาก คือเป็นคนช่างเลือกด้วยหนึ่งสอง ผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม่ค่อยชอบผู้หญิงเก่งนะคะ หรือไม่ค่อยชอบผู้หญิงที่จะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะคะ ก็มักจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นนะที่ตามมาด้วย แต่ถ้าเรามองในตำแหน่งไพ่ความรักของคุณเป็นไพ่พลังคุณก็มีโอกาสที่จะมีผู้หญิงนะ เข้ามาพัวพันในสัมพันธ์รักของคนที่เกิดปีมะโรงด้วยแหละนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือการทำธุรกิจนะ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ หรือผู้ใหญ่เลยนะคะ ผิวขาวๆนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทำธุรกิจนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย ฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ ปีมะโรงวันจันทร์นะคะ คุณจะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนแล้วแหละนะคะ อาจจะมีเรื่องของความคิดอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือการหาลู่ทางอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินใหม่ๆนะคะ ซึ่งมีโอกาสจะเกิดขึ้น แล้วก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นก็ขอให้เดินหน้าต่อไป แล้วก็ศึกษาวางแผนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนให้ดีๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จนะ ปีมะโรงวันอังคารนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เข้ามาให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ หรือปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายมาก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นปัญหาจะคลี่คลายออกไปนะคะ จะมีเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์นะคะ หรือคนเข้ามาให้ความยุติธรรม หรือมาสร้างในเรื่องของความปรองดองนะ หรือเข้ามาสร้างโอกาสหรือความสำเร็จ หรือเข้ามาสนับสนุนนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงวันอังคารนะคะ ให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วย ปีมะโรงวันพุธนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับศาสนานะ หรือมีโอกาสที่จะทำบุญทำกุศล หรือทำหนังสือสวดมนต์แจกนะคะ หรือเข้าไปนะคะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผู้นำทางศาสนาด้วยนะคะ คือจะมีเรื่องของบุญกุศลแหละเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์ภาวนานะคะ และก็จะมีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ ทำให้ชีวิตของคุณมีความสงบสุขมากขึ้น ถึงอาจจะไม่ใช่คนที่ร่ำรวยในเรื่องของการเงินนะ แต่ว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณจะค้นพบสัจธรรมของชีวิตนะ และก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของหลักธรรมมากขึ้นด้วย ปีมะโรงวันพฤหัสบดีนะคะ คุณจะได้พบเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่าอาจจะกลับมารวมถึงคุณก็จะมีเรื่องของการเดินทาง หรือการรวมญาติเกิดขึ้นด้วย รวมถึงของขวัญบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยคุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะได้รับแรงบันดาลใจนะในคนเก่าๆ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวของคุณเองด้วย ปีมะโรงวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะมีความหงุดหงิดใจไม่ค่อยพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะ ฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดีนะคะ ต้องรู้จักมองในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ อย่าไปมองในสิ่งที่คนอื่นมีนะคะ งั้นเราจะมีแต่ความทุกข์นะคะ ฉะนั้นเราต้องรู้จักให้และรับอย่างเท่าเทียม ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย ชีวิตก็จะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์นะคะ จะมีเรื่องของคนนำข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมาให้นะ หรือคุณมีการสมัครหรือมีการสอบแข่งขันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือการเรียนนะคะ หนึ่งไม้ปรากฏขึ้นคุณจะมีข่าวดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ คุณจะสามารถนะคะที่จะมีเรื่องของการใช้ในเรื่องของความรู้นะคะ เข้าไปปรับเกี่ยวกับเรื่องของงานแหละนะคะ ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจานะ หรือเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์ด้วยฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดปีมะโรงแหละนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้แหละนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงแหละนะคะ ก็ พยายามควบคุมเรื่องของการเงินด้วยละกันนะคะ เพราะว่าการเงินก็อาจจะต้องเหนื่อยอะนะคะ ในเรื่องของการควบคุมนะ เพราะว่าการเงินมันก็มีค่าใช้จ่ายนะ ออกไปกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเรื่องของบริวารนะคะ ฉะนั้นก็ควบคุมเรื่องของการเงินด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของความคิดแหละที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ แต่ก็มีเรื่องของความทุกข์มีความกังวลใจมากอยู่นะคะ แต่คิดว่านะคะก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะ ให้คุณมีทางออกที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของบุตรหลานบริวารเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้โชคให้ลาภนะ หรือเป็นดวงที่เป็นคู่มิตรกันนะคะ เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของดวงชะตานะคะ ทำให้มีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคู่ครองคนรักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังละกันนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะหรือมีหน้าที่การงานที่ อาจจะน้อยกว่าคุณแหละนะคะ หรือว่าอาจจะได้คนที่เป็นนักกินนักเที่ยวหรือนักเลงแหละนะคะ เข้ามานะคะ พัวพันในสัมพันธ์รักนะคะ แต่ก็เป็นคนขยันนะ เกี่ยวกับ เป็นคนขยันเกี่ยวกับเรื่องของงานแหละนะคะ แล้วก็เป็นดวงสมพลเกี่ยวกับเรื่องของ การงานด้วย คืออยู่กันแล้วทำงานมันก็ดีแหละนะคะ คือช่วยเหลือกันดีนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดปีมะโรงแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ มีเวลาก็ยืมไปสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะ ในตำแหน่งนะคะ ที่เป็นปัญหาคือตำแหน่งไพ่พระสังฆราชแหละนะคะ คือเรื่องของบุญกุศลอย่าให้ขาดนะ คือมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยแหละนะคะ ถ้าไม่มีเลยก็สวดมนต์ภาวนานะคะ หรือถ้ามีโอกาสนะคะ ไพ่พระสังฆราชยังเป็นตัวแทนของอ่าธรรมะนะคะ ควรที่จะทำหนังสือสวดมนต์แจกนะ ถ้าคุณทำหนังสือสวดมนต์แจกนะคะ ชีวิตคุณจะดีมากๆเลยนะคะ จะเข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตของการเงินของคุณน่ะนะคะ ที่มันติดๆขัดๆไม่ราบรื่นน่ะ มันราบรื่นขึ้นนะ แล้วก็จะทำให้ในเรื่องของการงานที่คุณมีความกังวลน่ะนะคะ หรือการงานมันค่อนข้างนะคะ ที่จะสร้างในเรื่องของความเหนื่อยให้กับคุณมากๆน่ะนะคะ มันก็จะทำให้ในเรื่องของการงานมันมีความราบรื่นน่ะ มีความก้าวหน้าไม่อยู่กับที่นะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่คุณจะมีความสุขนะคะ มากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีไพ่เหรียญสวยๆเกิดขึ้นนะคะ แต่คิดว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นรวมถึงจะมีคนเข้ามานะคะ ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ หรือมีความคิดใหม่ๆนะคะ หรือกำลังจะทำให้ชีวิตของตัวเองนะคะ กล้าที่จะท้าทายนะคะ หรือกล้าที่จะเริ่มต้นในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ ลูกนะคะ คนโตนะคะ หรือลูกคนสุดท้องแหละนะ ก็จะเข้ามาสร้างในเรื่องของข่าวดีนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีมะโรงแน่นอนนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบการดูไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงแต่เพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วกด เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะได้มาคอยพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงนะคะ กันอย่างนี้ทุกๆเดือน แล้วก็มีกำลังใจให้กันเสมอนะคะ การดูดวงคือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของการฟังนะ ส่วนในเรื่องของความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ใช่เรื่องของดวงนะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงมือทำนะคะ การฟังในเรื่องของการดูดวงคือการฟังเพื่อมีเรื่องของเอ่อความคิดนะคะ หรือแนวทางนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราก็ควรจะทำ อย่างเช่นในเดือนมีนาคมนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีข่าวดี มีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของงานอย่ากลัวนะคะ ควรที่จะทำไปเลยนะ คุณจะมีแรงสนับสนุนจากภายนอกนะคะ ทำให้คุณให้ทำให้เรื่องของงานของคุณมันมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็ต้องรอบคอบนะคะ แต่ก็เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุข ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีเราก็รับฟังไว้นะคะ ส่วนไหนที่มันเป็นสิ่งที่อ่ะเราต้องไปแก้ไขหรือต้องไปปรับปรุงนะคะ เราก็ไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็ทำให้มันมีระเบียบแบบแผนมากขึ้นในชีวิตแหละนะ ชีวิตมันจะได้มีเรื่องของความสุขนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความอ่ะ ก้าวหน้านะคะ หรือความมั่นคงเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะโรงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ